วันนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการหา driver แบบง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า driver มันคืออะไร driver คือเหมือนกับเป็นตัวเชื่อมต่อระหว่างซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์นะครับ ซอฟต์แวร์บางตัวเขียนมาเพื่อให้ใช้งานได้กับฮาร์ดแวร์บางตัว ฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้องใช้ driver ในการควบคุมนะครับ ทีนี้เราจะมาดูวิธีการหา driver กันนะครับว่าหากันยังไง เริ่มต้นขั้นตอนแรกเลยนะครับ ให้ไปที่ปุ่ม Start ครับ ปุ่ม Start นะครับ แล้วไปที่ My Computer ครับ อ่า My Computer แล้วนะครับ คลิกเมาส์ขวาครับ เลือก Manage ครับผม Manage นะครับ จากนั้นคลิกไปครับ จะขึ้นหน้าต่างดังนี้ครับ จะไปขึ้นเป็น Computer Management นะครับ ให้เราเลือกไปที่ Device Manager นะครับผม หลังจากที่เราเลือกที่ Device Manager แล้วนะครับ ทางตัวเครื่องจะแจ้งมาว่า มีตัวไหนบ้างที่ไม่มี Driver หรือ Driver เก่าหรือต้องอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อย่างตัวนี้ นี่นะครับ ตัวนี้ก็คือต้องไปหา Driver นะครับ เพราะว่าตัวที่ขึ้นสีเหลืองๆอย่างนี้นะครับ ก็คือต้องหา Driver ครับ ไม่มี Driver ให้มันนะครับผม ก็ไปที่ Property ครับ โดยการคลิกเมาส์ขวานะครับ คลิกเมาส์ขวาเลือก Property ครับ ไปที่ Detail นะครับ ไปที่ Detail แล้วก็ไปเลือกที่ Value นะครับผม Value ให้คลิกเมาส์ขวานะครับ เลือก Copy ครับ จากนั้นปิดหน้าต่างครับ ปิดหน้าต่างไปนะครับ แล้วก็ไปเปิดครับ ไปเปิด Google Chrome นะครับผม เปิด Google Chrome ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็เข้าเป็นเว็บ Google นะครับ พิมพ์ Google นะครับผม Google นะครับ ตามนี้นะครับ จากนั้นใส่ค่าที่เราหามาเมื่อกี้ครับ ก็คือตัวนี้ คือ driver ตัวนี้เราต้องหามันเพราะว่ามันไม่มี driver ที่เราก็ไปหามัน อ่า เราก็ไปหามันใน Google ก็จะมีบอกว่า driver ตัวนี้ driver ตัวนี้มีให้โหลดหรือเปล่า ตัวนี้มีให้โหลดหรือเปล่าเราเคยมีเห็นไหมครับ จะมีคนที่บอกว่าขาด driver ตัวนี้แก้ไขยังไง อย่างเงี้ยครับผม นี่คือการวิธีการหา driver แล้วก็เข้าไปโหลดตามเว็บที่เขาปล่อยให้เราดาวน์โหลดนะครับผม แล้วก็เอามาติดตั้งอีกทีนึงนะครับผม ซึ่งการติดตั้งก็จะติดตั้งเหมือนโปรแกรมทั่วไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรยากครับ ก็ง่ายๆครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ